อ่าโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับจำนวนห้าร้อยบาทนะครับผมที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับเข้าในส่วนของบัญชี truemoneywalle นะครับถอนเงินไปเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นนะครับเงินก็เข้าที่ truemoneywalle เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี truemoneywalle นะครับผมครั้งล่าสุดห้าร้อยบาทที่ผมได้รับเงินมานะครับวันนี้เนี่ยก็มีในส่วนของโค้ดอั่งเปามาแจกให้กับเพื่อนๆด้วยนั่นเองนะครับผมสำหรับโค้ดอั่งเปาเนี่ยมีจำนวนจำกัดอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบซองเท่านั้นนะครับในส่วนของการสุ่มเงินรางวัลนะครับตั้งแต่หนึ่งบาทถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับหากเงินรางวัลหมดแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้รับในส่วนของคะแนนไปนั่นเองนะครับสำหรับใครที่พร้อมจะรับในส่วนโค้ดอั่งเปาแล้วเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปดูขั้นตอนเลยไปดูขั้นตอนเริ่มแรกได้เลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับผมไปที่ Play Store นะครับติดตั้งดาวน์โหลดแอปนี้ให้เรียบร้อยนะครับผมในส่วนของแอปนี้เนี่ยมีชื่อว่า GO DAILY นะครับเล่นได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งเนี่ยก็รีบติดตั้งได้เลยนะครับในส่วนของ Play Store นะครับส่วนคนที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็กดเปิดแอปได้เลยนะครับผมสำหรับวิธีการสมัครของแอป GO DAILY เนี่ยผมได้สอนไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับสามารถไปดูกันได้นะในส่วนของวิธีการสมัครไม่ยากนะครับผมสำหรับใครที่เปิดแอปขึ้นมาแล้วนะครับให้เรากดไปที่เมนูด้านล่างเลยนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูนะครับกดไปที่รูปคนนะครับด้านล่างขวามือนะครับตรงนี้นะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมให้เรากดไปที่โค้ดอั่งเปานะครับในส่วนของโค้ดอั่งเปาตรงนี้นะครับผมหนึ่งร้อยยี่สิบซองเท่านั้นนะครับผมถ้าใครมาทันก็จะได้รับเงินไปส่วนคนมาไม่ทันก็จะได้รับในส่วนของคะแนนไปแทนนะครับในส่วนของโค้ดอั่งเปานะครับก็กรอกลงในช่องนี้ได้เลยนะพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับในส่วนของรหัสโค้ดอั่งเปานะครับก็พิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับผม M A C Z T นะครับผมก็ตัวพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์แล้วก็กดแลกได้เลยนะครับผมได้รับเงินอยู่ที่สิบบาทนะครับผมก็ให้เราทำการกดถอนเงินตอนนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของช่องทางการรับเงินของเรานะครับก็จะเป็นในส่วนของบัญชี truemoneywalle นั่นเองนะครับสำหรับใครที่เคยถอนอยู่แล้วเนี่ยมันก็จะมีเบอร์ Wallet ของเราปกติเลยไม่ต้องกรอกซ้ำนะครับผมก็สามารถกดถอนยืนยันด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับการแลกรับรางวัลนะครับผมจะตรวจสอบภายในนะครับ หนึ่งถึงสาม วันทำการนะครับก็น่าจะไม่เกินห้านาทีนะครับเงินก็น่าจะเข้านะอ่าโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการรับโค้ดอั่งเปาฟรีนะครับผมก็มีจำนวนจำกัดที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับตอนต้นคลิปเนี่ยผมได้เปิดให้ดูนะครับว่าผมได้รับเงินมาล่าสุดนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ห้าร้อยบาทใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินของแอป GO DAILY กันนะครับว่าผมเนี่ยได้รับเงินห้าร้อยบาทจากแอปนี้จริงหรือเปล่านะครับอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติการถอนเงินจากแอป GO DAILY นะครับผมก็ล่าสุดที่ผมถอนไปเนี่ยก็คือสิบบาทใช่ไหมครับเมื่อกี้นะครับเป็นโค้ดอั่งเปาเนาะที่ได้รับมาสิบบาทนะครับแล้วก็ห้าร้อยบาทนะครับผมก็คือรายการนี้นะครับผมอนุมัติและก็ตรวจสอบยอดเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เงินเนี่ยเข้าที่ truemoneywalle ภายในสองนาทีนะครับที่ผมทำการถอนไปนะครับให้เราดูที่เวลาตรงนี้นะครับผมมันจะมีเวลาแล้วก็วันเดือนปีนะครับผมถอนไปตอนตีส สองสิบหกนาทีวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับสองพันยี่สิบสองนะครับผมวันที่หนึ่งเดือนเก้านะเวลาตีสองสิบหกนาทีเดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ True Money Wallet นะครับหรือว่ารายการที่ผมได้รับเข้ามานะครับอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของประวัติรายการนะครับในส่วนของแอป True Money Wallet นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีวันนะครับวันเดือนปีเหมือนกันเนาะหนึ่งกันยาหกห้านะครับเวลาก็ตีสองนะครับสิบแปดนาทีนะครับผมถอนไปตีสองสิบหกนาทีนะครับผมเพียงแค่สองนาทีนะครับเงินเข้าที่ True Money Wallet ห้าร้อยบาทนะครับผมไม่มีการหักค่าธรรมเนียมด้วยนั่นเองนะครับได้จริงแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของวิธีการทำเงินจากแอป GO DAILY เนี่ยเพื่อนๆคนเก่าที่ติดตามหรือว่าเคยใช้งานอยู่แล้วก็น่าจะพอทราบนะครับว่าต้องทำเงินอย่างไรจากแอปนี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับหรือว่าเพิ่งดาวน์โหลดแอปนี้ครั้งแรกหรือว่าเพิ่งใช้งานครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงินกันนะครับในส่วนของแอป GO DAILY เป็นแอปฟรีดาวน์โหลดฟรีติดตั้งฟรีบนในส่วนของ Android นะครับดาวน์โหลดได้ที่ Play Store เท่านั้นนะครับแอปนี้ไม่มีการเรียกเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถทำเงินได้จริงนะครับผมถ้าคนอยู่ในช่วงทางแอปที่ยังจ่ายอยู่หรือว่าใครมาดูคลิปนี้หลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปประมาณสองปีหรือว่าห้าเดือนหลังจากนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าทางแอปเนี่ยมันจะจ่ายหรือเปล่านี่ก็เป็นในเรื่องของอนาคตนะครับผมอันนี้เราไม่สามารถระบุหรือว่ารู้ได้นะว่ามันจะจ่ายได้นานแค่ไหนนะครับถ้าใครดูตอนนี้ยังจ่ายอยู่ก็ยังทำเงินได้นะครับแอปนี้จะเป็นการหาคะแนนหรือว่าสะสมคะแนนเพื่อที่จะเอามาแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet นั่นเองนะครับในส่วนของการหาคะแนนมีอะไรบ้างหนึ่งนะครับคือการอ่านข่าวนะครับการดูข่าวทั่วไปนะครับสองคือการดูวิดีโอนะครับเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนวิดีโอเนี่ยก็เป็นวิดีโอในส่วนของที่อยู่บน YouTube ทั่วไปเลยนะครับสามนะครับผมคือการทำภารกิจต่างๆในตัวแอปนะครับผมมันจะมีภารกิจให้นะครับสี่นะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของการเชิญเพื่อนนะครับก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลเนาะในการเชิญเพื่อนต่อนะครับอ่ะเรามาดูที่เมนูแรกนะครับเมนูแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการอ่านข่าวดูข่าวนะครับแล้วก็กดข่าวไหนข่าวหนึ่งก็ได้กดเข้าไปนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วสังเกตด้านล่างขวามือเนี่ยมันจะมีเหรียญทองอยู่นะครับเป็นตัวนับคะแนนจากการดูข่าวเนาะเพียงแค่เราเลื่อนนะครับให้ขีดเนี่ยมันวิ่งให้เต็มวงกลมนะครับพอมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญแล้วเนี่ยเราก็กดรับคะแนนได้เลยอันนี้คือการดูข่าวนะครับผมได้มาที่สี่ร้อยห้าสิบแปดคะแนนนะครับเราสามารถอ่านข่าวเดิมก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนข่าวใหม่ก็ได้เนาะกากบาทปิดไปนะครับขออนุญาตคั่นนิดนึงนะครับผมในส่วนของโค้ดอั่งเปานะครับที่เราได้รับมาสิบบาทนะครับที่ถอนไปเมื่อกี้ก็ได้รับมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสิบบาทถือว่าเร็วนะเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของการดูที่เมนูที่สองนะครับเมนูที่สองตัวนี้จะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับซึ่งวิดีโอเนี่ยก็เป็นวิดีโอที่ลงผ่าน YouTube นะครับผมอันนี้เป็นคลิปที่อยู่บน YouTube เลยเราสามารถไปค้นหาผ่านแอป YouTube ได้แต่ว่าเราจะไม่ได้รับคะแนนนั่นเองนะครับวิธีการดูเพื่อรับคะแนนนะครับเราก็กดเข้าไปนะกดเข้าไปในคลิปวิดีโอนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยสังเกตด้านล่างขวามือนะครับก็จะมีวงกลมนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวนับคะแนนจากการดูคลิปวิดีโอความยาวของคลิปวิดีโอก็ตามคลิปเลยนะครับความยาวแค่ไหนนะครับมันก็จะเล่นแล้วก็ได้รับคะแนนไปตามจำนวน คลิปวิดีโอนะครับถ้ามันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญแล้วเนี่ยเราก็สามารถกดรับได้เหมือนกับการดูข่าวเลยนะครับเพียงแค่เราเปิดคลิปวิดีโอดูไปเรื่อยๆหรือว่าเราจะเปิดฟังเพลงก็ได้เหมือนกันนะครับพอมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญแล้วเนี่ยเราก็ทำการกดรับเลยนะครับตรงนี้นะครับผมได้รับมาที่ห้าร้อยหกสิบเจ็ดคะแนนนะครับเราสามารถดูวิดีโอโฆษณานะครับเพื่อที่จะรับเพิ่มหกร้อยสิบห้าคะแนนได้นะครับผมประมาณนี้ในส่วนของการดูคลิปวิดีโอนะเพื่อนๆก็ลองเข้ามาดูกันได้นะต่อไปเมนูที่สามนะครับในส่วนของเมนูที่สามตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นนะครับเหมือนกับแอป TikTok เลยนะครับที่มีคลิปวิดีโอสั้นเนาะก็ให้เรากดเข้าไปดูได้เหมือนกันนะครับผมกดให้ดูแล้วกันพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอ่าเหรียญทองขึ้นมาแบบนี้นะครับถ้าเราดูจบคลิปแล้วเราอยากจะเปลี่ยนคลิปวิดีโอเราก็แค่ปัดขึ้นนะครับผมแบบนี้เลยนะครับในการดูคลิปวิดีโอแค่นี้เลยนะครับผมโอเคนะครับเรามาดูในส่วนของแอปเมนูที่สี่นะครับเมนูที่สี่เนี่ยคืออะไรนะครับตรงหน้านี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของการถอนเงินนะครับตรงคะแนนด้านบนตรงนี้นะครับว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมมีคะแนนที่ยี่สิบล้านเหรียญคะแนนนะครับเป็นเงินก็ประมาณสองร้อยเก้าบาทนะครับเพราะว่ายี่สิบล้านเก้าแสนคะแนนนะครับหนึ่งแสนคะแนนนะครับผมก็เป็นเงินหนึ่งบาทนะครับสิบล้านคะแนนก็จะเป็นเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับในส่วนของการถอนเงินก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับต่อไปเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะมีคำว่า invite นะครับในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะอ่าระบบการเชิญเพื่อนกดตรงนี้ได้เลยนะครับกดตรงลูกศรนะครับการเชิญเพื่อนตรงนี้นะครับทางแอปเนี่ยเขาก็ไม่ได้บังคับเนาะว่าเราเนี่ยจะต้องไปเชิญเพื่อนนะหรือว่าไม่ต้องเชิญเพื่อนนะอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเราอยากมีรายได้มากขึ้นหรือว่าอยากมีรายได้เพิ่มเติมเนี่ยเราก็จะต้องสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับซึ่งหนึ่งวันคุณไม่สามารถทำเงินได้โดยที่ไม่เชิญเพื่อนจนครบหนึ่งร้อยบาทแน่นอนนะครับในหนึ่งวันไม่ถึงแน่นอนนะครับผมผมรับประกันเลยหนึ่งวันคุณไม่สามารถทำเงินได้ถึงหนึ่งร้อยบาทแน่นอนถ้าคุณไม่เชิญเพื่อนนะการเชิญเพื่อนเนี่ยเป็นช่องทางที่ได้เงินเร็วที่สุดและก็เยอะที่สุดนะครับตรงนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวคุณเองนะครับว่าคุณเนี่ยสามารถเชิญเพื่อนได้ด้วยวิธีไหนเทคนิคอะไรในส่วนการเชิญเพื่อนเนาะกดเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลมากขึ้นนะครับช่องทางการเชิญเพื่อนเนี่ยก็อยู่ที่เพื่อนๆเลือกเลยว่าคุณจะแชร์ผ่านช่องทางไหน Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok Instagram นะครับได้หมดทุกช่องทางนะครับขึ้นอยู่ที่รูปแบบเทคนิคการเชิญว่าจะเชิญแบบไหนให้คนสนใจเชิญแบบไหนให้คนเข้าใจในส่วนของที่เราเชิญไปนะครับอันนี้ขึ้นอยู่ที่ตัวคุณเลยนะครับก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ตรงนี้ได้นะครับถ้าเราอยากจะใช้ลิงก์นะครับผมรางวัลที่เราจะได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับเราจะได้รับเป็นในส่วนของอ่าคะแนนนะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะให้เรามาเป็นคะแนนหรือว่าให้มาเป็นยอดเงินเลยนะครับก็ตามนี้รางวัลการเชิญนะครับก็ดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมต่อไปนะครับมาดูที่ศูนย์ภารกิจนะครับจะมีหัวข้อตรงนี้นะศูนย์ภารกิจและก็ภารกิจเหรียญนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของภารกิจที่เราสามารถทำได้ทุกวันนะครับการเช็คอินนะครับแล้วก็ภารกิจรายวันเนาะทำตามนี้ได้เลยนะครับมีภารกิจแบบเพิ่มเติมด้วยนะครับผมอยากจะอธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับผมภารกิจเหรียญนะครับภารกิจเหรียญตรงนี้จะเป็นในส่วนของรูปแบบการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดแอปเข้ามาเล่นเพิ่มเติมนะครับแล้วก็จะทำภารกิจในส่วนของตัวแอปนั้นด้วยนะครับคะแนนที่เขาให้เนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่า มันน่าจะบังคับนะครับให้เราเล่นแอปที่ติดตั้งนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาว่างในการเล่นแอปที่เราดาวน์โหลดมาอันนี้ก็ไม่แนะนำให้ติดตั้งนะครับเพราะว่ามันมีระยะเวลาจำกัดในการเล่นของแอปนะครับอ่ะอย่างเช่นเกมนี้ Dummy Land นะครับก็เป็นคู่มือการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับหนึ่งก็คือเปิดแอปเล่นวันแรกนะครับสิบนาทีนะครับรับเก้าร้อยคะแนนนะครับแล้วก็เปิดแอปในวันรุ่งขึ้นนะครับเล่นมากกว่าสิบเกมนะครับก็จะได้รับคะแนนไปเนาะวันที่สาม สี่ ห้า หกเรียงลงไปเลยตามเวลาที่เขากำหนดนะครับดูกติการางวัลกิจกรรมข้อหนึ่งข้อสองด้านล่างนะครับเขามีเวลาแล้วก็จำนวนชั่วโมงจำกัดนะครับว่าต้องใช้เวลากี่วันถึงจะทำให้ภารกิจนี้เสร็จนะครับหนึ่งเลยนะครับก็สำหรับอุปกรณ์ที่ติดตั้งครั้งแรกเท่านั้นนะครับถ้าเครื่องไหนเคยดาวน์โหลดมาแล้วแล้วก็ทำการลบแอปออกไปเนี่ยทางแอปเนี่ยมันตรวจสอบได้นะระวังกันด้วยนะครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับคุณจะต้องเสร็จสิ้นภายในหนึ่งวันนะครับผมในส่วนของตั้งแต่ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดเนี่ยคุณต้องทำให้เสร็จภายในหนึ่งวันแล้วก็รางวัลนะครับเราจะได้รับหลังสามสิบชั่วโมงนะครับจากการเสร็จสิ้นของภารกิจนะครับผมอันนี้คือกฎของการทำภารกิจตรงหน้านี้นะครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับเมนูสุดท้ายก็จะมีในส่วนของของขวัญอินไว้วงล้อเกมนะครับแล้วก็เพิ่มภารกิจนะครับแล้วก็โค้ดอั่งเปาเนาะสำหรับตรงนี้นะครับที่มันขึ้นอยู่เนี่ยก็คือแอปที่เรากดเข้าไปดูนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้เงินเยอะขึ้นเร็วขึ้นเนี่ยก็ต้องเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับอ่าผมลืมเปิดในส่วนของการถอนเงินให้ดูนะเดี๋ยวเราไปดูที่การถอนเงินนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยผมอัปเดตแล้วก็อธิบายหลายคลิปแล้วนะครับในส่วนของการถอนเงินนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยก็จะมาคอมเมนต์ถามทำไมถอนเงินไม่ได้นะครับต้องเชิญเพื่อนหรออะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของการทำเงินเนี่ยมันมีกฎของการถอนเงินของแอปนะครับซึ่งผมไม่ได้เป็นคนตั้งนะครับทางแอปมันเป็นคนตั้งนะครับแล้วก็มันเป็นระบบของแอปนั่นเองนะครับหนึ่งบาทเนี่ยคุณมีคะแนนครบหรือว่าคุณไม่มีคะแนนดาวน์โหลดครั้งแรกคุณก็สามารถถอนเงินได้เลยถอนได้เพียงแค่หนึ่งครั้งนะครับหนึ่งบาทนะครับเลือกช่องทางการถอนได้นะครับถ้าเราถอนไปแล้วเราจะไม่สามารถถอนซ้ำได้เนาะต่อไปสิบบาทนะครับผมอ่าผมมีสิบบาทแล้วผมอยากจะถอนเงินนะครับเราก็มาดูที่เงื่อนไขของการถอนเงินก่อนว่าเงื่อนไขการถอนเนี่ยเขาให้เราทำอะไรนะครับเราก็ดูนะครับหนึ่งคือถอนได้เพียงแค่หนึ่งครั้งสำหรับสิบบาทสองคือการเชิญเพื่อนให้สำเร็จหนึ่งคนนะครับเราไปเอามือถือของญาติหรือว่าของน้องของพี่ของใครก็ได้มาหนึ่งเครื่องส่งลิงก์ของเราไปติดตั้งอันนั้นก็คือการเชิญเพื่อนหนึ่งคนละสำเร็จนะครับต่อไปสองร้อยบาทหรือว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับมันมีหนึ่งร้อยด้วยนะหนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็คือจะต้องเชิญเพื่อนหนึ่งคนเหมือนกันนะครับเมื่อเรามีคะแนนครบแล้วถอนได้เพียงแค่หนึ่งครั้งต่อไปสองร้อยบาทนะครับตรงนี้เนี่ยมันไม่มีเงื่อนไขในการถอนใช่ไหมครับก็คือคุณสามารถถอนได้เลยเมื่อคุณมีคะแนนครบแล้วนะครับสำหรับสองร้อยบาทนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนมีคะแนนครบก็ถอนได้เลยไม่จำกัดจำนวนครั้งถอนได้กี่ครั้งก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะครับห้าร้อย หนึ่งพัน เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนการรับโค้ดอั่งเปาอัปเดตการถอนเงินการใช้งานแล้วก็การถอนเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะถ้าคุณอยากจะรับโค้ดอั่งเปาในครั้งถัดไปนะครับจะได้ไม่พลาดเนาะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ